สรุปก็คือย้ำตัวเลขนะคะ
คนมาบอกตัวเดียวกันเลขมันจะออกตัวนี้เด้อเพิ่นว่าหกสี่หนึ่งสิแม่
เลขมันจะออกตัวนี้เด้อหกสี่หนึ่ง
อืม แน่น อืม
นอนอยู่หน้าเจ้าคือว่าเจ้าฝันดีเจ้าฝันว่าจังได
เมื่อคืนน่ะฝันเขามาบอกเป็นโตเลย มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งวัยประมาณสี่สิบต้นๆเนี่ยบอกว่าเลขมันจะออกตัวนี้เด้อเพิ่นก็บอกว่าเลขมันจะออกหกสี่หนึ่งเพิ่นบอกแค่นี้แหละ
เป็นผู้หญิงผมยาววะ
บัดนี้กัน แม่นกับผมยาวแต่ว่ายังบ่ยังบ่คนแก่หรอกประมาณสี่สิบต้นๆนี่แหละ
ใส่ชุดหยังมา อ๋อ
วันนี้นอนไปอีกสักพักหนึ่งก็มีมีเด็กหน่อยมาบอกครับเป็นรุ่นลูกนี่แหละอายุประมาณสามสิบกว่าๆนี่ก็มาบอกบอกตัวเดียวกันคือกันเลขมันจะออกตัวนี้ได้เพิ่นว่าหกสี่หนึ่งเพิ่นบอกแค่นี้
ตัวเดียวกันเลยนี่
ตัวเดียวกัน
หกสี่หนึ่งสามโตโคโลเนาะ
กับแปลกอยู่ แม่นเพิ่นบอกแค่นี้
คือว่าตะพัดที่ว่าเจ้าเอาปู่องค์ดำมานี่เอ่อได้ฝันเกี่ยวกับเพิ่นบ่ข้อยขอโชคกับเพิ่นบ่
บ่ได้ บ่ได้ฝันเกี่ยวกับคนแต่ได้โชคอยู่ตลอดอยู่เวลาเราไปเสี่ยงโชคก็ได้
อ๋อเจ้ามีโชคตลอด
อาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาไปตำลาววันจันทร์ได้วันพุธผิดวันศุกร์ได้ได้สองมื้อ
แสดงว่าเจ้าเอ่อเสี่ยงโชคตำลาวจะถึกมาจากงวดแล้วตะพัดปู่มาอยู่นำ
สองหวด
อ๋อถึกสองงวดติด
ปู่ก็เพิ่งมาอยู่เนาะ
อันที่ว่าเขาฝันนี่คืออาจจะเป็นภูมิหน้าเนาะภูมิเจ้าที่เนาะ
แม่นแต่ว่าแม่หญิงอะจำบ่รู้ว่าเป็นไผแต่ว่าผู้ชายมาบอกทีหลังเป็นรุ่นลูกมาบอกทีหลังจำชื่อได้อยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะสรุปก็คือย้ำตัวเลขนะคะ
คนมาบอกตัวเดียวกันเลขมันจะออกตัวนี้เด้อเพิ่นว่าหกสี่หนึ่งสิแม่
เลขมันจะออกตัวนี้เด้อหกสี่หนึ่ง
อืม แน่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะตอนนี้อยู่ที่ภูมินานะคะภูมิผีนานะคะอยู่ที่นาของแอดมินเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะแล้วก็แนวทางโชคลาภนะคะฝาก เอฟ ซี นะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้เราพาท่านผู้ชมนะคะมาขอภูมิเจ้าที่นะคะผีนาแล้วก็ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะที่แอดได้เชิญปู่มาเอ่ออยู่ที่นานะคะท่านผู้ชมนี้นะคะ
ที่สองตัวที่สามนะครับ
งวดที่ผ่านมาสามตัวเกือบแตกนะคะเอาได้สองแล้วบอก
สาธุเด้ อปูเด้อ
ตัวแรกได้มาแล้วนะคะบุญธรรม
ปูเข้ามาระยิบระยับแท้
บุญธรรมว่าจังไดเกาะเจ้าฝันว่าจังไดเกาะ
เมื่อคืนฝันว่าเมื่อคืนนี่มี
เดี๋ยวมัน
ผู้หญิงวัยกลางคนเนี่ยเพิ่นมาบอก
มันบ่แจ้งเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องบ่เห็นหันมาทางนี้นะ
หก เพิ่นบอกว่าหกสี่หนึ่งเพิ่นว่าเลขมันจะออกตัวนี้เด้อเพิ่นมาบอกแบบนี้ไหม
ฮะ
เพิ่นเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเลขมันจะออกหกสี่หนึ่งเด้อเพิ่นบอกในความฝันเนี่ย บัดนี้ก็นอนไปอีกพักหนึ่งก็มีคนหนุ่มมาอีกเป็นผู้ชายเป็นคนรู้จักกันนะครับหน้าอยู่ติดๆกันนี่นะครับเป็นที่รู้จักกันนะครับ
ค่ะ หน้าติดกันนี่ละ
แน่นอยู่ใกล้กันนี่แหละ
เพิ่นว่าจังได
แนมไปก็เห็นเสียงเพิ่นก็บอกคือกันเลยเลขมันจะออกหกสี่หนึ่งอันบอกตัวเดียวกันนี่แม้ในคืนเดียวกันก็งงคือกันนะครับ
บอกจักเทือสรุปแล้ว
ก็มีไม่ยิ่งไว้กลางคนมาบอกไว้ประมาณสักสี่สิบต้นๆนี่แหละ
ค่ะ
ก็มาบอกครั้งแรกไม่ยิ่งมาบอกหกสี่หนึ่งเลขมันจะออกตัวนี้เด้อหกสี่หนึ่งเพิ่นบอก
หกสี่หนึ่ง
แม่นก็นอนไปอีกสักพักหนึ่งบัดนึงก็มีเป็นผู้ชายเด็กหนุ่มหรอกครับมาบอกเป็นเป็นหลานเนี่ยจริงๆก็หลาน
ค่ะ อายุประมาณสามสิบ
เออ
เอ็ดสามสิบสอง
ไม่ไม่มาถึงหรอกครับมาถึงมาถึง
ซ้ำกันกระต่ำเฮ้าแหมสามสิบสอง
เออประมาณนั่นแหละครับสั่งประมาณเออ
สามสิบสองปี เพิ่นก็ซื้อต่ำคือกันกับลูกชายเฮ้านี่ล่ะ
ประมาณนั่นแหละ อืมนั่นแหละก็มาบอก
ค่ะ
ก็บอกมาบอกว่าลุงลุงมันจะออกตัวนี้ด้วย
ตัวเลขก็คือ
หกสี่หนึ่งตัวเดียวกันบอกตัวเดียวกันเลย
แต่ แต่ว่าบ่แน่อาจจะออกทะเบียนรถบุญธรรมทะเบียนรถอีหยังค่ะ
สองสี่หกหนึ่ง
นี่สองสี่หกหนึ่งพี่น้อง
อันนี้เราความฝันให้ฟังนะครับเด้อถ้า
ค่ะ ก็จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าวันนี้
ถ้าชื่นชอบก็พิจารณาไว้นะครับ
นี่
หกสี่หนึ่งนะครับ
เรามาดูตัวเลขนะคะ วันนี้เราก็ เอ่อภูมินะคือบุญธรรมเพิ่นนอนอยู่นี่อยู่แล้วเนาะบุญธรรมเนาะ
ปู่เขียนให้แล้วนะ ก็นอนนะครับ
บุญธรรมฝันสี่หนึ่งเพิ่นให้สามหนึ่งไหม
เพิ่นบอกสามตัวได้หกสี่หนึ่ง
อืม
มันจะออกตัวนี้นะอ่ะปู่องค์ดำมันเขียนให้ตัวที่สองนะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับตัวแรกเป็นเลขสามนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามนะครับว่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับสำหรับ เอฟ ซี บอกว่าให้ขอตำลาวนะครับรอวันพุธนะครับ
วัน
ไม่งั้นก็เย็นวันอังคารจะขอให้ก่อนนะครับ
ค่ะวันนี้ลาวมันไม่ออกเนาะลาวไม่ออกนะคะ
วันจันทร์ได้ยินข่าวว่าไม่มีผลรางวัลนะครับลาวนะครับ
ตัวแรกได้เลขสามโอ้ย
ในวันวันจันทร์ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ตัวที่สองได้เลขหนึ่ง เดี๋ยวรอดูตัวที่สามกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนเนาะ
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับตัวเลขของปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับได้แล้วนะครับสองตัวนะครับตัวแรกเป็นเลขสามตัวที่สองเป็นเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามว่าปู่จะเขียนให้ตัวไหนนะครับ
โอ้แม่นเลขแปดบ่นี่ฮะ แปดหนึ่งสามมาสั่นแม่นอยู่บ่ค่ะท่านผู้ชมเอ่อใครเห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่าอ่าใช่เลขแปดไหมแอดมินคิดว่าน่าจะเป็นเลขแปดนะคะสามหนึ่งแปดหรือเปล่าคล้ายๆเลขแปดท่านผู้ชมค่ะเอาชัดแล้วชัดแล้ว
มารอลุ้นตัวที่สามกันนะครับ สาธุเด้อปูเด้อขอให้แตกสามตัว ตัวที่สามได้แล้วนะครับเป็นเลขแปดนะครับ
สามหนึ่งแปด ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ปาดแมนคักคักบาทนี่ สามหนึ่งแปด สามหนึ่งหนึ่งสามสามแปด สามแปดออกไปแล้วเนาะ แมนบ่ บ่แมนมันสิมาบนบ่เนาะบาทนี่ แปดหนึ่งหนึ่งแปด สามหนึ่งหนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่งแปดสามแปดแปดสามพี่น้อง ก็จะมีเท่านี้นะคะสำหรับตัวเลขเนาะ แม่นบ่บุญธรรม
อ่ะก็ให้ตัดวินวินนะครับ ปูบนเขียนให้สามหนึ่งแปดแปดหนึ่งสามนะครับ อย่าลืมตัดสองตัวด้วยครับเด้อหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งและสามแปดแปดสาม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ